วิ่ง หนึ่งร้อย เมตร หนึ่งในการแข่งขันกรีฑาที่บีบหัวใจคนดูมากที่สุด ยังไม่ทันกระพริบตา นักกีฬาก็วิ่งเข้าเส้นชัยไปซะแล้ว สั้นกระชับ สิบ วินาทีจบ สถิติวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร ที่ดีที่สุดของเอเชียณตอนนี้เป็นของเจ้าลมกรดจากจีน ทำเวลาไว้เพียง เก้าจุดแปดสาม วินาที ในการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ฤดูร้อน สองพันยี่สิบ ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ผลงานที่ดีที่สุดของรายการกรีฑาชิงแชมป์เอเชีย เป็นสถิติที่นักกีฬาสัญชาติไนจีเรียจากกาตาร์ทำสถิติไว้เมื่อปี สองพันสิบห้า ที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีน ปักสถิติไว้ที่ เก้าจุดเก้าหนึ่ง วินาทีเท่านั้น ไทยเองก็เคยสร้างตำนานด้วยการคว้าเหรียญทองจากการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์เอเชียได้ ห้า ครั้งรวด นับตั้งแต่ปีแรกที่มีการจัดการแข่งขันขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นการประกาศศักยภาพของทีมนักลมกรดชายไทยให้โลกได้รู้ จับตาดูให้ดีเพราะปีนี้วงการกรีฑากลับมาคึกคักอีกครั้ง ทัพลมกรดไทยและเอเชียต่างก็เตรียมไพ่ลับไว้ให้พร้อมลงสนาม เพื่อมาทุบสถิติในการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศไทยในวันที่ สิบสองถึงสิบหก กรกฎาคมนี้ ชื่อของใครจะได้บันทึกลงในหน้าประวัติศาสตร์เป็นคนต่อไป เดี๋ยวได้รู้กัน